ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่29มีนาคม2567มะรุมปอกเปลือกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมยอดมะขามอ่อนวันนี้240บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใบวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้20บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกระลำปีขาวแตงผล วันนี้15บาทต่อกิโ mm. ลกรัมกะหลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกะหลำดอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกะหลำปลีเขียววันนี้8บาทต่อกิโลกรัมกะหลำปลีหัวใจวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุย วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้12บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่าย วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาว to วันนี้55บ้าบาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้100บา <r ung, S 2> ทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่ วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูด วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้ห้าบบาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขาแก ε, วนน่วันนี้30สบาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้45บห้าบาทต่อกิโลกรัม ผิงอ่อนวันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลี่ยงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้ฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้ร30บบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเหลือง วันน tamam. ี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยออนวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอม วันนี้24บาทต่อกิโลกร,รมัมบวบเหลี่ยมวันนี้22บาทต่อกรริโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้30บาทต่อ,อกิโลกรมัมชะอมวันนี้15บาทต่อกรรมดอกแค์วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้เบาทต่อกิโลกรัมมราขีนกวันนี้20สบาทต่อกิโลกรัมมระจีนวันนี้44บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม มเะเขือเทศท้อแดงวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด์วันนี้20บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้130บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ร3 0บาทต่อกิโลกรมัมผักหวานป่าวันนี้ร้อย่สิบบาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้ยี่สิบาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร้อ่สิบาทต่อกิโลกรัมหัวไชเ,ท,เท,ท้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร้อบาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้สี่สิบาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้สาบาทสิบสตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้หบาทสิบสตางค์ต่อลูกเห็ดเห็ดกระด้างวันนี้ร้อยแปดสิบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร้อยสี่สิบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้เจ็ดสิบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวง วันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร3 0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้64บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช,ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ